สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด อืม
เย่
กลับมาแล้วนะคะ กลับมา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 
มู เฮ้ยเราไม่ได้ถ่ายMAMAMOO กันนานแล้วนะใช่ไหม
ไม่ได้อะเสียงไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้ถ่ายนานมากแล้วอะตั้งแต่เพลงอ่า Wanna Be Yourself ใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะมันมีหลังจากนั้นอีกแบบลิงก้าลิงก้าแบบหลายๆเพลงอ่ะที่แบบเราไม่ได้ถ่ายอ่ะแต่คือแบบ
อืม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 
หลังจากที่เขาหายไปช่วงหนึ่งMAMAMOOแบบหายแบบไปช่วงหนึ่งเลยนะแล้วตอนนี้เขากลับมา comeback กับอัลบั้ม ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เออไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่คือแบบไม่กล้าอ่าน
อืม W A W
ดับเบิลยูเอ ดับเบิลยู นะคะซึ่งอัลบั้มเนี้ย มันเป็นอัลบั้มที่เหมือนแบบเขา เป็นเพลงแนวใหม่ ที่MAMAMOOไม่เคยทำเป็นแบบเป็นบัลลาด บัลลาดทั้งอัลบั้มเลยคือแบบใครที่แบบอยากฟังแบบ
อ๋อ
ใช้ใช้เส้นเสียงของตัวเองแบบ <laughs> ร้องออกมาก็แบบน่าจะชอบอัลบั้มนี้
อ๋ อ
เออใส่เส้นเสียง
ใช่เออบาง
แต่เราว่ามัน ด้วยความที่MAMAMOOอ่ะมาสาย vocal อยู่แล้วก็คือความ ballad อะเราว่าแบบ
ถนัด
พอจะนึกออกว่ามันจะออกแบบประมาณไหนแต่ว่าก็คือ ถ้ามาทั้งอัลบั้มเลยก็ ไม่รู้อ่ะ ปกติอะถ้าMAMAMOOอะแบบ ballad ก็น่าจะแบบมีแซมบ้างในอัลบั้มใช่ปะแต่ว่าแบบ title อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบอัลบั้มนี้ก็ทั้งหมดเลยก็คือแบบโคตรน่าติดตามนะแล้ว
อืม
น่า
เพลง
ความแบบ
ติดตาม
ความ vocal ของMAMAMOOก็คือแบบ the best อยู่แล้วอะ
ใช่
เออ เป็น girl group ที่แบบ
ใช่
งงไหม
ความ vocal ก็คือแบบ
แม้แต่ผมไ ม่พอ
แล้ว
top top three อะ
แล้วคือMAMAMOOเป็นวงที่สุดในเนื้อเพลงอะคือ
อีชาย
ถ้าพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเขาก็จะขยี้เรื่องนั้นจนแบบ จนแตกอะ อย่างเช่นแบบเสียดสีสังคมก็จะเสียดสีจนแตกเลยอะถ้าแบบถ้าแบบเล่าถึงแบบ เล่าถึงเรื่องตัวเองอะก็จะแบบเล่าจนแบบคนคนแบบโอ้ อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแล้วซึ่งแบบเพลงเนี้ยที่เราจะมาทำ reaction เนี่ยคือชื่อเพลงว่าอะไรนะ Where Are We Now ใช่ซึ่งมันเป็นเพลงเศร้า
Where are we
นี่ก็คาดว่าMAMAMOOน่าจะขยี้จนน้ำตาแตกเช่นเดียวกัน
อืม พวกเราไม่ตายกันหมดแล้ว
รอรอไม่ได้แล้วค่ะเราต้องไปค่ะทุกคน
เตรียมทิชชู่ไว้นะคะถ้าใครแบบบ่อน้ำตาตื้นอะไรอย่างงี้
อืมทิชชู่ทิปแป๊บ โอ๊ยมันหลุด
นะคะ
มือวาตาปะเนี่ย
ใช่ฮาวาซา
아름 다웠던
จริงด้วย
눈 이 부시던.
อุ้ย โอ้โห
아프도록 설레며 울고 웃었던 고마웠었 던 놓지
โอ้โห
ฟิลฟิลแบบเศร้าสุดอะ
말자 던
หมดอะไรตายอยากมากเลยอะ
때 론 다 투고 잠 못 이룬 수많은 밤
โอ้
เดี๋ยวนะ
한없이 행복해
ว่า
웃음 지었던
มี
โอ้โห
แอบเหมาะกับเพลงประกอบซีรีส์นะ
Where we now
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทุกฉากเหมือนกำลังจะฆ่าตัวตายหมดเลยวะ
널 만나 몇 번의 계절을 지 나 그 어딘가 헤매고 있는 게 아닐까
เออว่ะ
เนี่ยอันนี้น่ากลัว มากเลยอะ
Where we now Where we now Where we now
เพลงเหมือนประกอบเพลงซีรีส์เลยอะ
ใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นสไตล์แบบเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีอะ
기 나 긴 여 행 중 어느 날 Talking about where, where we going 어, 어디론 가
อืม แซมมูบรอนก็ยังแบบ
날 데려 가 줄 래
ดีเหมือนเดิม
아 님 저 바람 부는 대로 그냥 흘러가게 둬
เดี๋ยวดามใจให้
얼 마 나 한 걸
พี่
นะคะ
까 여 긴 어 디 쯤일까
พี่จอน โคตรเท่อะ
เดี๋ยวดาม ใจให้
On and on,
เฮ้ยเขาเศร้าอยู่
we on the road 숨가쁘게 달려왔다 같이 했던 모든 건 멋진 드라마 같은 걸 yeah. No, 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 we know 좋았던 기억 끝은 어딘지 끝이 있긴 한지 숨 쉬듯 그렇게 당연했었던 Where we now
อุ้ยยิ่งใหญ่มากอุ้ยฉากเครื่องบินคือแบบ
ชอบการถ่ายอ่ะมันดูแบบ
โอ้โห
เหงาเหงาอ่ะ
그 어딘가 헤매고
โหชุดหนังเนี่ยดูดีมากเลยนะ
เออ
Where we now Where we now Where we
ใจให้
โอ้ย
기나긴 여행 중 어느
พี่โซลาศักดิ์เหรอ
ใช่สัก
เพิ่งไม่นานมานี้นี่เพราะไม่เห็นเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย
ดูเหงาเหงา
อุ้ยสีขาวมันตัดกับสีเขียวได้ดีมากเลยอะ
อืม
โอ้
อุ้ย
โอ้
โอ
ย
โอ้
้
การยิงที่เลิศมากเลยนะ
คนลุก
โอ้ยขนลุกจริง
เรื่องใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห
แล้วทุกคนรู้ว่าไฟตอนกลางคืนมันเป็นอะไรที่ยาก
We now?
โอ
꿈처럼 짧았던
้
มันเหมือนงานแบบ
모든 날 아름다운 이별
มันเหมือนงานประกาศรางวัล
이 곳 에 너 와 같은 꿈을 꾸던 우리 둘 Where we now?
แล้วว่าเขาก็มาโชว์
อุ๊ยขนลุก
แกถ้าสมมติว่าเศร้าๆอยู่แล้วฟังเพลงเนี้ยมีร้องไห้นะ มีร้องไห้นะ
อืม
คือ เนื้อเพลงอ่ะพี่มันแบบเกี่ยวกับ ถ้าเป็นแฟนคบกันใช่ไหมก็คือทะเลาะกันแล้วก็แบบแยก แยกทางอะ
โห
เออ
เศร้ามากอ่ะ
ก็นั่นแหละก็เหมือนชื่อเพลงอะ Where Are We Now ตอนนี้
อืมแวเวลา
พวกเราอยู่ที่ไหน มันเหมือนแบบ
อืม
อืมแบบเหมือนเพิ่งเลิกกันแบบเสียทรงเลยอ่ะแล้วคือแบบ
หลงทางปะ
ไม่รู้จะทำไงต่อแล้วว่าแบบ ยังไงวะ
เหมือนเจอปัญหาแล้วเราหลงทางไหม
เศร้ามากอีห่าจริง
มามาม่วง ขยี้ได้แบบขยี้จริง
อืม ซับน้ำตา อืมซับน้ำตาแป๊บ
มันเหมือนคนหลงทางอ่ะก็คือเหมือนว่ามันมันเจอโอ๊ยอะไรวะ มันเหมือนเจออะไรที่มันแบบ มันมันไม่มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยแบบเราไปเรื่อยๆคือแล้วแต่ละคนอ่ะแต่ละฉากอ่ะ มันเหมือน ถามตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนเรามาทำอะไรเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาด้วยฮวาซาก็คือแบบ
อืม
นอนอยู่ในอ่างแล้วคือแบบโคตรเศร้าอ่ะ
อืม
ๆกลัวแบบกลัวไหล
เออ อย่างพี่พี่พี่บอยอย่างเงี้ยเออพี่บอยที่อยู่ที่อยู่ตรงสะพานอ่ะ
ไหลลงไปแล้วจม
ที่ทางรถไฟ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแบบ ว้า
มันหม่นมากเลยนะตรงนั้นมันดูแบบเศร้าแบบดิ่งลงไปสุดแล้วอ่ะ
เออ
คือเศร้าอ่ะสิตอนตอนเห็นซีนนั้นคือแบบเชี่ยแบบกูเศร้ามากเลยอ่ะ
แล้ว แล้วในส่วนของทวีนที่แบบตอนแรกคือแบบที่มาซบตรงบันไดแล้วก็คือข้าวของกระจัดกระจายอะคือแบบ เหมือน โมโหเหมือนแบบ ไม่รู้จะทำอะไรแบบ ไม่รู้จะทำยังไงเออ
อืม
เศร้าอ่ะ
แกฉันชอบฉากกลางคืนมากอ่ะ ชอบมาก
เออมันมีมีฉากที่ยืนอยู่กองก่อนก่อนที่จะเป็นกองไฟแต่ว่าแบบมีพระจันทร์อ่ะพระจันทร์แบบดวงใหญ่มากที่แบบสาดแสงเข้ามา
เออเออ
เออนั้น ชอบว่ะ
นี่อันนี้ชอบ
แต่เรา
อืม
ฉาก ใครนะฮาวาซาป่ะที่อยู่บนด่านฟ้าตึกแล้วมีนกบินผ่าน
อ๋อเออเออ
มันเป๊ะมากจังหวะมันคือไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่คือจังหวะดีมากตอนนั้นอ่ะ
อ่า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 ใช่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  อืม
มันมันหมายถึงความ อิสระปะวะ มันตีได้หลายความหมายมากเลยนะกับฉากที่เหมือนแบบว่า
เขาอยู่บน เขาอยู่บนขอบอ่ะเขาเหมือนนกที่ไม่มีปีก
ไอ้นี่แล้วแบบมีนกแบบนกบินผ่านอะ
ถ้าถ้าให้ตีความหมายเองนะคือเขาเป็นนกที่ไม่มีปีกอะแล้วอยู่บนขอบอะจะบินลงก็ไม่ได้คือถ้าบินลงก็ตกลงไปตายอะ จะบินไปก็ไม่ได้แล้วจะแบบกลับก็ไม่ได้เพราะมันไม่มี
อืม
ติดเนี้ยค่ะมันก็เลยมันก็เลยเหมือนเป็นการแบบ
ทาง
ถูก ติดให้แบบทำให้อยู่แบบต้อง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 จมเหรอต้องจมอยู่กับ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน
อืม
โอ้อย่างเงี้ย
เหมือนหาทางออกไม่ได้อะทั้ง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 ที่แบบมันเป็นมันเห็นโลกกว้างใหญ่นะแต่คือไปไม่ได้มันแบบสุดทางอะเออมันสุดทางมันสุดขอบอะและที่อึดอัดที่สุดคือฉากของ
เออ
พี่โซล่าที่แบบอยู่ท่ามกลางกระจกแล้วก็แสงไฟอะ
เออ เอออยู่ในห้องกระจกอ่ะ
เออคือแบบทางออกอยู่ไหนอะหันไปก็คือแบบเหมือนเขาวงกตอะ คืออึดอัด
เออมันมันมองเห็นแต่ตัวเองก็เลยว่าแบบมันแบบ
นะฉากนั้นอะ
อืม
ความความในห้องกระจกที่มันมันมองเห็นรอบทิศทางมันมองเห็นตัวเองแต่ว่ามันไม่มีทางที่จะแบบ ฉันอยากอยู่ตรงนี้แล้วแต่ฉันก็แบบ ยังไม่เจอทางออกตรงเนี้ยก็เลยถามว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน
เออทุกคนดูไม่มีทางออก ทุกคนดูหลงทางมาก
ใช่เพราะอยู่ในป่าตลอดอะอยู่ในป่าในเขาอะ
โอ้ดาว โอ๊ะ
ๆใช่อยู่ในป่าในเขา
ไม่ได้ไปไหนเลยอะ เออ ต้องถามมีซีนไหนไม่อยู่ในป่าบ้าง <laughs> ไม่มีเลยนะขนาดแบบเป็นทางรถไฟอะก็ยังมีป่าอยู่ข้างหลังอะ
อืม
แต่แต่แต่ชอบฉากนั้นมากเลยที่แบบยืนร้องแล้วก็แบบฉากไฟอ่ะ
อืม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 ไฟแบบ
เออยิ่งใหญ่
ใหญ่มาก
ไฟกี่ตัววะนั่น
อิมแพคมากนะตรงนั้นน่ะ
งาน เหมือนงานประกาศรางวัลงานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยโอลิมปิกอะ
อืม
ฉาก
โอลิมปิกกันเลยทีเดียว
สาด สาดไฟปื้ม
เออ โอ้สวยว่ะทั้งสี่คนเลยอะ เออวันนี้เจอแต่อะไรสวยๆงามๆไหม
เฮ้ย
อืม
เออ เออวันนี้เจอแต่อะไร
กระทบกระเทือนจิตใจ
สวยอยู่
สวยๆงาม
อืม
พี่หญิงร้องไห้เหรอ
ๆป้าก็แค่บอกว่าให้เตรียมทิชชู่ไว้เดี๋ยวร้องไห้เลย
พี่ก็เตรียมมาเนาะ
คือเอาจริงถ้าแปลเป็นไทยเนื้อหามันน่าร้องไห้มากจริง
แก ถ้าสมมติว่าเครียดเครียดอยู่แล้วไปฟังอ่ะร้องนะกูบอกเลยกูเนี่ยแหละคนหนึ่ง
อืม เฮ้ยถ้าเพลงเพลงเนี้ยทำ cover ภาษาไทยอ่ะดีนะ แต่แล้วแบบแปลความหมายแบบน่าจะค่อนข้างสวยหน่อยอะแล้วร้องเป็นเพลงไทยอ่ะโอ้กูตายกูร้องไห้
ๆโอ้โห เฮ้ยจะบอกว่าวันนี้พี่ไปย้อนแรปแล้วเหมือนแบบเหมือน vocal อ่ะ เป็น
อืม
อืม
เป็นการแรป
มันมันเป็นแบบ
ที่การโชว์เนื้อเสียงตัวเองอะ
อืม
แรปเหมือนร้องอ่ะ
แบบดีนะเพราะว่านานๆ
เออแล้วมันร้อง
MAMAMOO เขาจะร้องแนวนี้นะเขาไม่ได้ร้องบ่อยอ่ะ
ใช่ ปกติก็จะแบบ
มันดี
ตบตีอ่ะ
อืม <laughs> ตบที
แนวความหมายตบตีอ่ะ
อืม
เอ้ย ขนขนลุกบ่อยมากอ่ะในทั้ง เอ็ม วี นะโอ้ my god
มันดี ที่สุด ไม่มีอะไรจะอวยแล้วว่าแบบ อวยยังไม่หมดแล้วว่า <laughs> อวยหมดแล้วมันดีอ่ะมันดีอ่ะไม่มีอะไรจะติเลยอ่ะ ดีตั้งแต่เพลงยันคนยันสี เอ็ม วี เยี่ยม
โอ้ ชอบความสีขาวกับสีเขียว
เออคือเขาเน้นสีเขียวแต่เขียวมืดๆนะแล้วสีขาวคือสว่างมาก
เลิศมากชุดเลิศ
โอ้สีขาว
มาก
คือเสื้อมันเอาเวลาเราถ่ายจริงมันก็ติดมืดอยู่แล้วใช่ป่ะแต่นี้แบบเขา grading ให้สีขาวอะสว่าง ชัดเลย
เขาก็มีสีขาวขึ้นมาแก
สีขาวทิ่มตาเออ <laughs> อย่างเงี้ย
เข้าใจทำ
ใช่
เข้าใจทำ
อืม
สวยสวยงามมากมาก
ยังไม่เห็นเลย
ชอบชอบที่สุดก็คือชุดราตรีเดินในป่านี่แหละจ้ะ กวาดไปเลยจ้ะแม่
เออทำบ้างได้ปะ ทำบ้างได้ปะ
ยากอ่ะ ดูดูแล้วอะ
โอ้ยเช่าชุดเช่าชุดแล้วใส่ให้พอดีให้ได้ก่อนเถอะตอนเนี้ยไม่ไหว
เอาส้นสูงเดินดินให้ได้ก่อน
ไม่ไม่ต้องบอกว่าเดินบนฟุตบาทประเทศไทยให้ได้ก่อน
ให้ส้นสูงเดิน นั่นสินะ นั่นสินะ อ่ะวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะใครที่ร้องไห้อยู่เช็ดน้ำตาด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย
당연했었던 Where we now 날 만난 몇 번의 계절을 건너.